คุยง่ายๆ เล่าให้ฟัง เล่ากันง่ายๆ พูดกันง่ายๆ ใช้ศัพท์ง่ายๆ เข้าใจกันง่ายๆ เรื่องอะไรครับ เรื่องปอปลานะครับผม
สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันอีกแล้วนะครับในวันหยุดสบายๆนะครับผมวันนี้ ผมคุณชายสายปลาก็มีเรื่องเกี่ยวกับปลาหางนกยูงนะครับผม มาเล่าให้เพื่อนๆ ติดตามรับชมรับฟังกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับ พ่อพันธุ์ปลาหางนกยูงสายพันธุ์ เรดดากอนนะครับผมที่มี เรียกว่า คุณลักษณะลักษณะเนี่ยครบถ้วนตรงตาม สายพันธุ์เรดดากอนเลยนะครับผม มีหลังแดงๆมีโคนหางสีทอง มีกระโดงหลังสีแดงแล้วก็มีเกล็ดทั้งตัวเนี่ยสีเขียวมรกตนะครับผมเดี๋ยวเพื่อนๆไปติดตามรับชมรับฟังกันเลยนะครับผมว่าน้องปลาตัวนี้ จะสวยงามมากน้อยขนาดไหนนะครับผม อ่าเดี๋ยวอัดคลิปเนี่ย หลายมุมหลายช็อตเลยครับผม ทั้งในมุมของอควาเรียมแท้งของเรานะครับผมที่แบบเห็นน้องปลานี่ว่ายเกี้ยวพาราสีปลาตัวเมียนะครับผมแล้วก็ มีแสงแดดล้วงในช่วงบ่ายโอ้โหสวยงามมากจริงๆครับเดี๋ยวเพื่อนๆไปชมกันนะครับผมและถ้าชอบนะครับผมช่วยกดไลค์ด้วยนะครับผมถ้าชอบ ที่ผมจัดคลิปนี้ชอบปลาตัวนี้ช่วยกันกดไลค์นะครับผมและถ้าใช่ช่วยกดแชร์นะครับผมจะเป็นกำลังใจให้กับผมในการผลิตคลิปวิดีโอดีๆให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชมรับฟังกันต่อไปนะครับผมแล้วก็ถ้าเพื่อนๆสนใจที่จะเลี้ยงปลาหางนกยูงนะครับ ไม่ต้องลังเลครับผมแค่เตรียมสถานที่ไว้ให้พร้อมนะครับผมอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลผมก็จะส่งน้องปลาเนี่ย ไปให้ถึงมือลูกค้าเลยครับผม ก็ เอาโอเคประมาณนี้ครับผมแล้วเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลยครับตามมา
สำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆ ผมนั้นตั้งใจทำเป็นพิเศษเลยนะครับผม เรียกได้ว่ารวบรวมประสบการณ์ในการ ทำคลิปที่ผ่านมานะครับผม มาไว้ใน อี พี นี้เลยนะครับผมรวบรวมประสบการณ์อะไรรู้ไหมครับ อ่าเพราะว่าเราอะทำมาหลาย อี พี แล้วทำให้เรารู้ว่าการถ่ายคลิปปลาสวยงามเนี่ย ควรจะถ่าย มุมไหน เวลาไหน ช่วงเวลาไหนนะครับผม ช่วงเวลาไหนที่ปลานั้นจะ ขึ้นกล้องที่สุด เกล็ดของปลานั้น เล่นกับไฟสุดๆเลยครับผม นี่นะครับผม เนี่ยเราจะพาเพื่อนๆไปสอดไปส่อง ไปชมกันให้เต็มที่เลยนะครับผม เป็นไงครับ และวันนี้ เราก็อ่าเรามีพ่อพันธุ์อยู่หนึ่งตัวนะครับผม ตัวนี้ครับพระเอกของคลิปนี้ครับผม พ่อพันธุ์สุดหล่อ มังกรแดง Red Dragon นะครับผม หรือชื่อ ภาษาอังกฤษที่มีอยู่ว่า Platinum Tuxedo Red Mosaic นะครับผม ก็คือปลาที่มี เกล็ดเงางามช่วงบริเวณ หลังนะครับผม หัวไปถึงหลังนะครับผม แล้วก็มีความทึบบริเวณช่วงลำตัวนะครับผม แล้วก็ หางที่มีสีแดงสดๆนะครับผม หาง กระโดงหลัง กระโดงหลังหรือครีบหลังนะครับผม แดง ซึ่งมีความแดงเนี้ย จะมีจุด mark ดำด้วยนะครับผม จุด mark ดำที่สม่ำเสมอนะครับผม ทั้งหางแล้วก็ กระโดงหลังนะครับ เพื่อนๆติดตามรับชมตามคลิปวิดีโอเลยนะครับผม ตัวนี้คือ พ่อพันธุ์ top grade เลยนะครับผม สวยงามไหมครับผม มี body ที่ ใหญ่ด้วยนะครับผม ช่วงลำตัว ช่วงข้อลำตัวเนี่ย ช่วงข้อเอวเนี่ย โอ้โห เรียกว่า เป็นปลาสายล่ำอะครับผม ปลาสายล่ำเนี่ย ก็จะมี เขาเรียกว่าโครงสร้างดีนะครับผม โครงสร้างดีเนี่ย เหมาะที่จะเป็นพ่อพันธุ์เป็นอย่างมาก และคลิปนี้ การที่พ่อพันธุ์ ว่ายน้ำไล่ต้อนปลาตัวเมียเห็นไหมครับ ตลอดคลิปนี้จะมีช่วงจังหวะที่ปลาตัว พ่อพันธุ์ตัวนี้ว่ายไล่ต้อนปลาตัวเมียเนี่ย มากมายหลายช่วงนะครับผม ซึ่ง ผมเคยทำ อี พี เกี่ยวกับเรื่องการว่ายน้ำไล่ตัวเมีย ซึ่งผมเรียกว่า จังหวะ sparking shot นะครับผม ซึ่ง มันจะมีจังหวะพิเศษก็คือ ตัวผู้จะฟ้อนรำครับ แผ่หางกลางๆ เรียกว่าป้อตัวเมียครับผม โชว์ลีลาสวยงาม มันก็แสดงถึง ความแข็งแรงของเขานะครับผม ปลาที่มีลักษณะเนี้ย เพื่อนๆสังเกตได้เลย เขาเป็นปลาที่ สุขภาพดีนะครับผม สมบูรณ์แข็งแรง ถ้าเพื่อนๆไป คัดปลา จะเลี้ยงปลานั้นน่ะ เพื่อนๆก็ ดูความแข็งแรงนะครับผม ปลาที่แข็งแรงก็จะมาอยู่กับเราเนี่ยได้นานนะครับผม ปลาหางนกยูงนั้นมีอายุ อ่า เป็นปีเลยนะครับผม ถ้าเพื่อนๆเลี้ยงได้เป็นปี เป็นปีขึ้นไปเนี่ย แปลว่าโอ้โห แปลว่าเพื่อนๆเนี่ย มีความสามารถในการเลี้ยงแล้วนะครับผม มีความรู้ความสามารถในการเลี้ยงปลา เลี้ยงด้วยวิธีที่ถูกต้องนะครับผม ปลาก็จะอยู่กับเราเป็นระยะเวลายาวนานนะครับผม โอ้โห ตามคลิปเนี่ย ตัวผู้ตัวนี้นี่ไล่ต้อนตัวเมีย โอ้โห เป็นภาพที่สวยงามตาจริงๆครับ แต่ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ ที่ไม่สามารถที่จะจับภาพได้ตลอดนะครับผม จับภาพใกล้ๆได้ เพราะว่าปลาหางนกยูงเนี่ยเป็นปลาที่ไม่อยู่นิ่งเลยครับผม ไม่อยู่นิ่งเลย ปลาที่อยู่นิ่งๆเนี่ยแสดงว่าเขาเริ่มไม่สบายนะครับผม เริ่มป่วย ปลาหางนกยูงที่ดีเลยนะครับ จะไม่อยู่นิ่ง จะขยับตัวตลอดเวลา ทำให้ยากในการถ่ายคลิปหรือว่าในการถ่ายภาพนะครับผม อ่า คนที่มีใจรักในการเลี้ยงปลา ก็ต้องศึกษาหาความรู้เยอะๆนะครับผม ความรู้นั้นผมก็จัดทำไปมากมายหลาย อี พี แล้วนะครับ จนตอนนี้ก็เริ่มที่จะแบบว่า เอ่อ ถ้าไม่มี อี พี ที่ไม่มีเรื่องที่น่าสนใจจริงๆ ก็จะไม่ได้ทำคลิปที่เกี่ยวกับการให้ความรู้นะครับผม ก็จะเป็นคลิปที่เกี่ยวกับการพาเพื่อนๆไปชมความสวยงามของปลาหางนกยูงนะครับผม ปลาหางนกยูงที่เราเลี้ยงเนี่ย อ่า จัดประเภทเป็นปลาเกรดนะครับ ปลาเกรดเป็นปลาที่มีคุณลักษณะตรงตามสายพันธุ์ที่ได้รับการรับรองนะครับผม แล้วก็ อ่า ตรงตามสายพันธุ์ไม่ผิดเพี้ยน แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรง บางทีไปบางทีไปเห็นเรดดราก้อนก็จริงนะครับผม แต่ว่าหางไม่กางกระโดงไม่ใหญ่อย่างเงี้ย ก็ถือว่าเป็นปลาที่ยังไม่ถึงขั้นเข้าขั้นปลาเกรดนะครับผม ปลาเกรดนั้นจะแตกต่างจากปลาทั่วๆไปนะครับผม ปลาทั่วๆไปหางนกยูงที่เพื่อนๆเห็นนั้น ก็จะมีมากมายหลายราคาเนาะ เป็นปลาถุงก็มี อ่า แบบใส่ค้าค้าพันธุ์ผสมกันจน จนไม่ได้ตรงตามสายพันธุ์ไปแล้ว หรือปลาที่มีลักษณะตัวเล็กลู่ลมอะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อยแข็งแรงนะครับผม แต่ปลาเกรดเนี่ยเป็นปลาที่แข็งแรงสมบูรณ์ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยครับผม โครงสร้างดี สีสันแจ่มๆเลยนะครับผม เรดดราก้อนนะครับผม คลิปที่ผมจัดทำเนี่ย สำหรับเพื่อนๆที่เล็งไว้ว่า อ่า มีความตั้งใจไว้ว่าจะเลี้ยงปลานะครับผม
ง่ายๆเลยนะครับ ถ้าชมคลิปนี้แล้วรู้สึกชอบรู้สึกว่า เฮ้ยใช่ปลา สายเนี้ยที่เราอยากจะเลี้ยงเนี่ย เรามีความสนใจเนี่ย สามารถทักเข้ามาได้เลยนะครับผม ผมยินดีที่จะแบ่งปันปลาหางนกยูงสายพันธุ์ คุณภาพไปให้ ทุกท่านเลยนะครับผม แต่ถ้าเพื่อนๆ อ่า เกรงว่าส่งไปนั้นจะ อาจจะทำให้ปลานั้น อ่า บอบช้ำจากการขนส่งนะครับผม ก็สามารถที่จะ แวะเข้ามาที่ฟาร์มได้เลยนะครับผม ฟาร์มของเรานั้นอยู่ที่ อำเภอบางกรวยนนทบุรีนะครับ อยู่ที่หมู่บ้านโกลเด้นทาวน์สองครับผม เพื่อนๆสามารถที่จะ อ่า เข้ามาที่ฟาร์ม แล้วก็มาคัดปลาที่หน้าฟาร์มได้เลยครับ ชอบตัวไหน ก็เลือกไปได้เลยครับผม เดี๋ยวผมตีราคาให้อีกทีนะครับ ราคาก็จะลดหลั่นแตกต่างกันไปตามคุณภาพของปลานะครับผม ตามความสวยงามครับ ตัวที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้คือปลาระดับ top grade นะครับผม อันนี้จะเป็นปลาที่มี อ่า มูลค่าค่อนข้างสูงนะครับผม ก็ ถ้าชอบ ถ้ามีประสบการณ์ในการเลี้ยงปลาแล้ว แล้วก็จะ ไปต่อยอดเพื่อวัตถุประสงค์ใดก็แล้วแต่นะครับผม ก็มารับไปได้เลยครับ น้องปลาตอนนี้ ยัง ยังไม่มีเจ้าของนะครับผม ก็ เพื่อนๆสามารถ ทักข้อความเข้ามาได้เลยนะครับผม แต่ถ้าช้าก็หมดนะครับ บอกไว้เลย Red Dragon ที่ดีนั้นหางต้องแดงนะครับ โครงสร้างดีสีสันแจ่มครับผม หางไม่แดง ไม่มีแรงว่ายน้ำครับ เลี้ยงปลาให้สนุก และความสุขจะตามมา ชิมเครื่องดื่ม อร่อยๆ พร้อมติดตามรับชมปลาหางนกยูงสวยๆ งามๆ ได้ที่ Red Holiday Guppy นะครับผม หรือที่ Guppy Homecoff นะครับ และสามารถที่จะศึกษาหาความรู้ได้ ตามคลิปวิดีโอที่คุณชายสายปลาได้จัดทำขึ้นมากมายหลาย อี พี เลยนะครับผม ไปดูไปคัดไปชมได้เลยครับผม มีมากมายหลาย อี พี เลยนะครับ เพื่อนๆสามารถ เซิร์ชหาหัวข้อที่เพื่อนๆสนใจได้เลยนะครับผม แล้วก็ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ผม จัดทำ เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับผม สามารถที่จะข้อความมาได้เลยนะครับผม ข้อความมาเลย ถ้าผมเห็นว่า เป็นหัวข้อที่น่าสนใจ ผมก็จะ จัดทำคลิป ให้ไปนะครับผม ก็ สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆติดตามรับชม คลิปวิดีโอดีๆ ที่ผมตั้งใจจัดทำขึ้น จนจบ
คลิปนี้เลยนะครับผม ก็ถ้าชอบช่วยกดไลค์นะครับผม ถ้าใช่ช่วยกดแชร์นะครับผม ฝากติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ จะเป็นกำลังใจให้กับผมในการผลิตคลิปวิดีโอดีๆต่อไปครับ แล้วก็ขอโทษที่คลิปนี้มีเสียงแทรกค่อนข้างเป็นระยะระยะนะครับ ก็คุณชายสายปลานั้นอัดคลิปเวลาตอนที่อัดคลิปเนี่ยมีพอดีมีรถวิ่งผ่านนะครับผมก็จะมีเสียงแทรกเข้าไปเล็กน้อยๆก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปพักผ่อนก่อนนะครับ เชิญเพื่อนๆติดตามรับชมรับฟังไปจนจบคลิปเลยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ
พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้าคลิปถัดไปนะครับ ถ้าชอบช่วยกดไลค์นะครับผม ถ้าใช่ช่วยกดแชร์นะครับผม ฝากติดตามกันไปเรื่อยๆด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับ ผมด้วยนะครับผม คุณชายสายปลา